สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังเพราะนี่เป็นดวงรวมและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองค่ะสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็กดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามรอไว้ด้วยนะคะเพราะว่าท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีมังกรท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะชาวราศีมังกรทุกท่านคะในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ดวงชะตาของท่านจะพลิกฟื้นกลับมาดีอีกครั้งหนึ่งนะคะสิ่งที่เคยให้ท่านสิ่งใดก็ตามที่เคยทำให้ท่านต้องเป็นทุกข์วิตกกังวลใจทำให้ท่านอึดอัดลำบากใจในช่วงระยะเวลานี้จะดีขึ้นปัญหาบางปัญหาจะได้รับการแก้ไขนะคะ สำหรับคลิปนี้จะบอกการงานการเงินและการทำบุญให้ท่านได้ทราบล่วงหน้านะคะโดยภาพรวมในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะชาวราศีมังกรเป็นช่วงเดือนที่ท่านจะมีการเดินทางบ่อยขึ้นเดินทางทั้งเรื่องของการทำงานและเรื่องส่วนตัวค่ะรายรับเพิ่มขึ้นมามากขึ้นมีโชคลาภด้านการเงินนะคะคนจะให้การช่วยเหลือท่านจะได้พบปะผู้คนมากหน้าหลายตาในช่วงระยะเวลานี้จะได้เจอกับใครบางคนที่ท่านไม่ได้เจอมานานเอาละค่ะจะเกิดอะไรขึ้นกับท่านบ้างเรามาเริ่มที่การงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรกการงานของท่านในช่วงเดือนสิงหาคมนี้งานจะเกิดการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างค่ะมีการเดินทางเกี่ยวกับการทำงานบ่อยขึ้นสำหรับท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการเดินทางเป็นเดือนที่ดีกับท่านนะคะจะมีปัญหาอยู่บ้างแต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมักจะเป็นปัญหาจุกจิกหยุมหยิมกวนใจและตัวท่านเองก็จะแก้ไขกับปัญหาได้ปัญหาต่างๆที่เข้ามาในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ชาวราศีมังกรมักจะแก้ไขกับปัญหาได้ด้วยตัวของท่านเองเป็นเดือนที่ท่านนั้นค่อนข้างที่จะเฉลียวฉลาดไหวพริบดีแก้ไขกับปัญหาเก่งนะคะบางท่านบอกว่าไม่ชอบมาไม่อยากต่อให้ฉลาดยังไงก็ขี้เกียจแก้ไขกับปัญหา ท่านไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้แน่นอนในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ปัญหาเก่าจบไปปัญหาใหม่จะเข้ามานะคะในช่วงระยะเวลานี้จะมีเหตุการณ์ที่ท่านต้องออกทำงานนอกสถานที่สำหรับท่านใดที่ที่ผ่านมาท่านทำงานอยู่แต่ในบริษัทออฟฟิศไม่มีหน้าที่ต้องออกข้างนอกแต่ว่าในช่วงเดือนสิงหาคมนี้จะมีเหตุการณ์ที่ท่านต้องออกนอกบริษัทนอกออฟฟิศนะคะ จะมีการเดินทางเกี่ยวกับงานค่อนข้างที่จะบ่อยอาจจะเป็นการเดินทางเพื่อพบปะลูกค้าหรือว่าทำงานแทนคนอื่นนะคะภาระหน้าที่ด้านการทำงานของท่านจะมากขึ้นเข้ามาเพิ่มขึ้นจะมีการติดต่อพูดคุยกับคนที่เกี่ยวข้องกับงานของท่านบ่อยขึ้นจะได้รู้จักคนใหม่ๆซึ่งเกี่ยวกับการทำงานในช่วงระยะเวลานี้คนจะสนใจท่านมากขึ้นงานให้โชคให้ลาภงานจะทำให้ท่านมีชื่อเสียง แต่ในขณะเดียวกันท่านก็จะได้เห็นธาตุแท้ของใครบางคน คนที่ท่านคิดว่าเขาเป็นคนดีและไว้ใจได้ จะไม่ใช่คนดีและไว้ใจได้สำหรับท่านอีกต่อไป จะมีการจบจากสิ่งเก่าๆเดิมๆ และท่านจะได้เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ ท่านจะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ หากที่ผ่านมาท่านมีโปรเจกต์ที่อยากจะทำในช่วงระยะเวลานี้ ท่านจะได้เริ่มต้นลงมือทำค่ะ ถามว่าเหนื่อยไหมค่อนข้างเหนื่อยนะคะ แต่ก็ถือว่ามันเป็นเรื่องปกติของชาวราศีมังกร และงานใหม่ๆที่เข้ามา ก็มีอุปสรรคและปัญหาอยู่บ้างนะคะ แต่ว่าท่านจะทำได้ บางท่านงานที่เข้ามาเพิ่ม ก็จะเป็นลักษณะของงานพิเศษ งานเกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะ ตำแหน่งหน้าที่การทำงานบางท่านจะเปลี่ยนไป หน้าที่ความรับผิดชอบของท่านจะเพิ่มขึ้นนะคะ บรรยากาศภายในที่ทำงานจะเปลี่ยนแปลงไป บางท่านจะได้ร่วมงานกับเพื่อนร่วมงานใหม่ๆ บางท่านก็จะได้ร่วมงานกับทีมงานเก่าๆ บางท่านจะได้ทำเปลี่ยนบริษัทได้ทำงานกับบริษัทที่ท่านอยากทำ ท่านใดที่ตกงานรองานหรือว่างงานอยู่ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ ให้ท่านลุยลุยสมัครงานได้เลยนะคะ เพราะโอกาสสูงมากที่ท่านจะได้งานทำ อย่าเพิ่งเลือกงานนะคะ เพราะว่างานที่ท่านได้อาจจะเป็นงานที่ไม่ตรงกับสายที่ท่านเรียนมา หรืออาจจะเป็นงานที่ท่านไม่ถนัดและไม่ชอบ แต่หากท่านนั้นได้งานก็อดทนทำไปก่อนค่ะ เพราะไม่แน่นะคะ ทำทำไปแล้วท่านอาจจะชอบ หรือหากไม่ชอบจริงๆ ไม่ไหวจริงๆ ทำไปก่อนค่ะ สักพักค่อยหาโอกาสหาช่องทางขยับขยายหางานใหม่ ในช่วงระยะเวลานี้ถ้ามีงานเข้ามาหรือได้งานทำ ถ้าไม่ผิดกฎหมาย มันอาจจะเป็นการเหนื่อยมากสำหรับ งานที่ท่านได้นะคะ โอกาสมาคว้าเอาไว้ดีกว่าตกงานค่ะ ท่านจะได้ย้อนอดีตด้วยนะคะ จะได้ทำงานที่ท่านเคยทำมาแล้ว จะมีเรื่องยุ่งๆอยู่บ้าง ติดติดขัดขัดอยู่บ้าง ยังไงก็ขอให้ท่านมีสตินะคะ และจะตัดสินใจอะไรก็ตามให้ท่านนั้นตัดสินใจให้นานๆ อย่าคิดเร็วทำเร็วไม่ดี โอกาสสูงมากที่ท่านจะตัดสินใจผิดพลาด เตรียมตัวรับมือกับงานให้ดีๆนะคะ อะไรที่ท่านคาดไม่ถึงมักจะเกิดขึ้นค่ะ มาที่การ เงินของท่านกันบ้าง การเงินของท่านในช่วงระยะเวลานี้เป็นเงินหมุนนะคะ ภาระค่าใช้จ่ายของท่านจะเพิ่มขึ้น จะมีเหตุการณ์ในท่านต้องใช้จ่ายเป็นระยะระยะ ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับงานก็จะมีเพิ่มเข้ามา บางท่านจะมีการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ และจะต้องนำเงินไปใช้จ่ายซื้ออุปกรณ์การทำงาน ค่าใช้จ่ายในการเดินทางเพิ่มขึ้น มีดวงเสียเงินไปกับสุขภาพ หากไม่ใช่สุขภาพของตัวท่านเอง ก็อาจจะเป็นสุขภาพของใครบางคนภายในครอบครัวของท่าน ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับคู่ครอง คนค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับครอบครัวค่อนข้างที่จะจุกจิกค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับการพบปะผู้คนออกงานสังคมเพิ่มขึ้นจะมีรายจ่ายที่เกี่ยวกับบ้านนะคะมีเหตุเงินมีเหตุการณ์ที่ท่านต้องเสียเงินไปกับบ้านไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งเอาละค่ะฟังรายจ่ายไปแล้วอย่าเพิ่งเครียดมาฟังรายรับของท่านกันบ้างในช่วงเดือนสิงหาคมนี้การเงินของท่านนั้นจะเข้ามาเพิ่มมากขึ้นนะคะท่านมีโชคลาภด้านการเงินค่ะมีดวงได้เงินที่ท่านคาดไม่ถึงมีดวงได้เงินพิเศษผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าใครบางคนภายในครอบครัวจะช่วยเหลือแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายหรือว่าให้เงินท่านใช้แต่อาจจะให้ท่านไม่มากนะคะแต่ก็ถือว่า มีใครบางคนช่วยเหลือท่านแน่นอน ในช่วงระยะเวลานี้ให้ท่านมีปัญหาให้ท่านระมัดระวังจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะทั้งที่บ้านและที่ทำงานนะในช่วงระยะเวลานี้หากท่านได้รับมอบหมายให้ทำอะไรก็ตามพยายามอย่าบ่นอย่าเถียงนะคะให้กัดฟันอดทนทำไปก่อนห้ามทะเลาะกับผู้หลักผู้ใหญ่เด็ดขาดไม่ดีกับตัวท่านมากๆต่อมาท่านจะต้องใจเย็นๆระมัดระวังคำพูดที่แรงๆให้มีสติคิดก่อนพูดเสมอนะคะเจ้าราศีมังกรนี่บางครั้งก็น่ากลัวนะเป็นคนที่ปากกับใจตรงกัน พูดอะไรคิดยังไงพูดอย่างนั้นบางครั้งท่านพูดออกไปท่านก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกท่านก็อาจจะอยากจะหยอกล้อเล่นพูดจาล้อเล่นกับเขาหรือบางครั้งอยากจะสั่งสอนเขาแต่ว่า ใช้คำพูดที่แรงๆหรือว่าเล่นแรงอะไรประมาณนั้นให้ท่านคิดก่อนพูดนะคะ และหากท่านจะพูดคุยกับใครในช่วงระยะเวลานี้หรือว่าจะมอบหมายงานให้ใครทำจะสั่งการสั่งงานใครในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะต้องพูดคุยให้ชัดเจนอธิบายให้ ยาวขึ้นระวังนะคะท่านสั่งอีกอย่างเขาจะแปลเป็นอีกอย่างท่านพูดอีกอย่าง เขาจะทำอีกอย่างนะคะ ขอให้ท่านระมัดระวังในสิ่งที่เตือนให้มากๆการเงินของท่านในช่วงระยะเวลานี้รายจ่ายสูงก็จริงแต่ก็ถือว่ามีดวงได้สิ่งของถูกใจหากตั้งใจที่จะซื้ออะไรจะได้ซื้อมีเสน่ห์ด้วยนะคะคนนึกถึง มีคนซื้อนั่นซื้อนี่มาฝากมีดวงได้ไปในที่ที่ท่านนั้นไม่ได้ไปมานานโดยภาพรวมถือว่าหมุนเงินได้แต่ขอให้มีสติในการใช้จ่ายก็พอมีข่าวดีๆด้านการเงินเข้ามาค่ะงานจะทำให้ท่านโด่งดังมีชื่อเสียงแต่ให้ระมัดระวังศัตรูในที่ทำงานหรือในสายงานที่ท่านทำนะคะมีคนจ้องที่จะทำร้าย ทำร้ายท่านอยู่ ช่วงนี้เหมาะแก่ คำว่าทำร้ายคือมีคนจ้องที่จะทำลายชื่อเสียงของท่านอยู่นะระวังให้ดีๆอย่าประมาทศัตรูนะคะช่วงนี้เหมาะแก่การเริ่มต้นใหม่และกำลังรอทำใจรอเอาไว้ได้เลยนะคะว่าเออพูดผิดๆถูกๆก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ ช่วงนี้ทำใจรอไว้ได้เลยค่ะว่างานเหนื่อยและหนักมากแต่ว่ามันจะเป็นการเหนื่อยแล้วท่านนั้น ประสบความสำเร็จ มีชื่อเสียง มีทรัพย์สินเงินทอง มีโชคลาภด้วยนะคะ แต่ว่าโชคลาภจะมาในรูปแบบใดเท่านั้นเอง มาที่การทำบุญของท่านกันบ้าง สำหรับเดือนสิงหาคมนี้นะคะ หากท่านสะดวกที่จะทำบุญ ท่านสะดวกในรูปแบบใดทำได้เลยค่ะ หากท่านอยากจะทำบุญนะคะ หรือหากท่านคิดไม่ออกบอกไม่ถูกก็บริจาคเงินให้กับมูลนิธิที่เขากำลังต้องการความช่วยเหลือ หรือว่าวัดพระบาทน้ำพุก็ได้ วัดถ้ำตะโกจังหวัดลพบุรีก็ได้นะคะ เพราะว่า มีเด็กๆที่ หลวงพ่อท่านดูแลอยู่หลายหลายชีวิตพอสมควร และน้องๆหนูๆเหล่านี้ก็เป็นน้องๆหนูๆที่ขาดขาดบิดามารดาบ้าง หรือว่าเป็นน้องๆหนูๆที่ขาดโอกาสบ้างนะคะ คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงก็ทำกับสองสถานที่นี้ค่อนข้างที่จะบ่อยนะคะ แนะนำนะคะ แล้วท่านจะสุขใจค่ะ ทำน้อยได้นะคะ ทำเท่าที่เราสะดวกนะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องทำเยอะๆนะคะ ห้าบาทสิบบาทได้ทั้งนั้น ถือว่านี่คือกุศลขึ้นอยู่ที่ความตั้งใจค่ะ ข้าขออวยพรให้ทุกท่าน ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ โอ้รู้สึกว่าจะพูดผิดบ่อยยังไงก็กราบขออภัยล่วงหน้าด้วยนะคะ ช่วงนี้รู้สึกว่าจะพูดผิดผิดบ่อยมากเลยนะคะ กราบขออภัยล่วงหน้าขอให้ทุกท่านนั้นร่ำรวยนะคะ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง และขอให้ท่านมีเงินทองเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บสวัสดีค่ะ